เช้านี้เรามาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะ ในลูกาบทที่ 23 ข้อ 32 ถึง 43 ค่ะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของถ้อยคำบนกางเขนค่ะ ถ้อยคำบนกางเขนนี้เป็นถ้อยคำที่พระเยซูได้พูด ในขณะที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนนะคะ ตอนที่พระเยซูได้รับความเจ็บปวดทรมานบนไม้กางเขนนั้น พระเยซูของเราเนี่ยก็ได้อธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ โดยที่พระองค์ทรงพูดว่า โอพระบิดาเจ้าค่ะ ขอโปรดอภัยโทษเขา เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะคะ จากประโยคนี้เป็นประโยคที่น่าสนใจมาก เรามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในเหตุการณ์ตอนที่พระเยซูจะถูกตรึงที่กางเขนนะคะ ในระหว่างนั้นเนี่ยทางปีลาตได้มีการซักถามกับพระเยซูก่อนนะคะว่าคนที่เขาพาพระเยซูมาด้วยความผิดอะไรนะคะ แต่ปีลาตก็พบความจริงว่าพระเยซูไม่มีความผิดอะไรเลยนะคะ ปีลาตจะปล่อยพระเยซูอยู่แล้ว แต่พระปีลาตเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ขัดขืนจากเสียงของประชาชนได้เพราะว่าประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้นมีเป็นฝูงชนเป็นอันมากนะคะ แล้วเขาก็ตะโกนเสียงอันดังร้องเสียงอย่างดังว่าจงตรึงเขาเสียที่กางเขนปิลาตไม่สามารถที่จะขัดขืนความประสงค์ของประชาชนได้ ดังนั้นสุดท้ายแล้วปิลาตจึงตัดสินใจที่จะตรึงพระเยซูบนกางเขน ที่ภูเขาชื่อกะโหลกศีรษะนะคะหรือโกลโกธาเขาได้ตรึงพระเยซูพร้อมกับโจรอีก2 คนหลายคนคงพอจินตนาการได้ว่าการที่จะต้องถูกตรึงบนไม้กางเขนนั้นผู้ที่ถูกตรึงต้องได้รับความทรมานนอนหงายบนกางเขนนะคะกางมือทั้งสองกางแขนทั้งสองข้างออกที่ข้อมือทั้งสองข้างจะถูกตอกตะปูลงไปให้ยึดติดกับกางเขน และที่ข้อเท้าทั้งสองข้างประกบกันและตอกตะปูลงไปที่ข้อเท้าทั้งสองข้างติดกับกางเขน เมื่อข้อมือข้อเท้าถูกตอกตะปูตรึงที่กางเขน ทหารก็จะยกกางเขนขึ้นพร้อมกับผู้ที่ถูกตรึง และด้วยน้ำหนักของผู้ที่ถูกตรึงนั้นก็จะทำให้ผู้ที่ถูกตรึงได้รับความเจ็บปวดทรมานเจ็บแล้วก็พอตรึงไว้นานๆก็จะเริ่มอักเสบนะคะเขาก็จะเจ็บและปวดมากเพราะฉะนั้นช่วงที่พระเยซูหรือ ผู้ที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนในเวลานั้นเนี่ยเขาถูกตรึงเขาเจ็บปวด เขาก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะแสดงออกโดยการที่เขาจะด่าทหาร จะถมน้ำลายหรือว่าจะแสดงพฤติกรรมที่เขาไม่พอใจ เพราะเขาจะตายอยู่แล้วดังนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรดีๆแล้วก็คือแสดงออกไปเลยว่าฉันเจ็บฉันได้รับโทษแบบนี้คนอื่นก็ได้รับความจะถูกว่าจะถูกถมน้ำลายก็แล้วแต่แต่ พระเยซูทรงกระทำในสิ่งที่แตกต่าง ในขณะที่พระเยซูได้รับความเจ็บปวดแต่พระเยซู ก็ยังสามารถที่จะให้อภัยผู้อื่นได้ ตอนนั้นคือตอนที่ถูกตรึงที่กางเขนเนี่ย ทหารก็จะถมน้ำลายรดพระเยซู แล้วก็จะเยาะเย้ยพระเยซูว่า พระเยซูเป็นพระเจ้าจริงเหรอถ้าเป็นพระเจ้าจริงก็โปรดช่วยตัวเองให้รอดสิช่วยเราให้รอดด้วย แต่พระเยซูไม่ได้ตอบสนองเขาด้วย ความโกรธความเกลียดแต่พระเยซูอธิษฐานกับพระบิดาว่า โอ้พระบิดาเจ้าค่ะ ขอโปรดอภัยโทษเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร นี่คือสิ่งที่ เป็นบทเรียนให้กับเราว่าในระหว่างที่เราต้องทนทุกข์ทรมาน เราสามารถที่จะให้อภัยเหมือนที่พระเยซูให้อภัยได้หรือเปล่าในขณะที่พระเยซูได้พูดออกไปว่า อธิษฐานกับพระบิดาก็มีผู้ที่ถูกตรึงกับพระเยซูอยู่สองคน ซึ่งทั้งสองคนแสดงออกแตกต่างกันคนที่หนึ่งเยาะเย้ยพระเยซูอยู่อีกนั่นแหละว่า พระเยซูถ้าพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ก็ทรงช่วยตัวเองสิแล้วทรงช่วยผมด้วยเราจะได้รอด ในขณะที่อีกคนหนึ่งได้พูดกับพระเยซูว่า พระเยซูเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จเข้าในแผ่นดินของพระองค์ พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่เจ้าว่า วันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม ในลูกาบทที่ 23 ข้อ 32 ถึง 43 ถ้อยคำบนกางเขนที่เราได้ศึกษาร่วมกันเมื่อสักครู่บทเรียนนี้เราได้อะไรบ้างจากการที่พระเยซูทรงถูกตรึงที่กางเขนนะคะ พระองค์ทรงได้รับความเจ็บปวด พระองค์ถูกกระทำอย่างอยุติธรรมทั้งโดนใส่ร้ายโดนกล่าวหาเฆี่ยนตีถูกดูหมิ่นเหยียดหยามและท้ายที่สุดก็คือ พระองค์ต้องถูกประหารชีวิต โดยการตรึงที่กางเขน ทั้งที่พระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้า แต่ พระเยซูกลับทูลขอพระกรุณาจากพระบิดาเพื่อทุกๆคน ก็คือ พระเยซูทรงทูลขอการอภัยโทษ ให้กับทุกๆคน อีสเตอร์ในปีนี้นะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือเรื่องของ สิ่งที่พระเยซูได้กระทำพระเยซูได้ทรงสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อเราทุกคน สิ่งที่พระเยซูได้ทำให้เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่พระองค์อภัย ให้กับผู้ที่ทำผิดต่อพระองค์ปีนี้อีสเตอร์ปีนี้ก็เป็นปีที่เราจะได้ระลึก ว่า สิ่งที่พระเยซูทำนั้นมีความหมายกับเรามากแค่ไหน พระองค์ทรงให้อภัยเราได้ แล้วเราล่ะ เราเป็นผู้ใด เราสามารถอภัยให้คนอื่นเหมือนดังที่พระเยซูให้อภัยกับผู้คนมากมายหรือไม่ แม้ว่าการที่ เราจะถูกกระทำใดๆก็แล้วแต่เนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะโกรธเขาเรามีโอกาสที่จะเอาคืนหรือเราอาจจะมีสามารถที่จะแก้แค้นให้สะสมกับที่สิ่งที่เราได้รับ แต่พระเจ้าไม่ได้สอนให้เราเป็นแบบนั้น เมื่อ เราตัดสินใจว่าเราจะมาเป็นสาวกของพระเยซูเราตัดสินใจว่าจะมาเป็น สาวกของพระเจ้า สิ่งที่พระองค์ทรงสอนเราก็คือการที่ ให้เราอภัยให้ผู้อื่น เหมือนดังที่พระองค์ทรงอภัยให้กับเรา พระเยซู ได้มีตรัสว่าเพราะว่าถ้าท่านยกความผิดของเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วย แต่ถ้าท่านไม่ยกความผิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านจะไม่ทรงโปรดยกความผิดของท่านด้วยเหมือนกัน เหตุฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชาของท่านมาถึงแท่นบูชาแล้วและระลึกได้ว่าพี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อหนึ่งข้อใดกับท่าน โปรดกลับไป ที่จะคืนดีกับพี่น้องซะก่อน แล้วค่อยกลับมาหาพระเจ้า ในบทเรียนนี้ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกๆคนนะคะที่เราจะได้ไตร่ตรองถึงสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้บทเรียนที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ กรรมที่เราอยากจะทำร่วมกันนะคะก็จะมี3ข้อข้อที่1ก็คือ เขียนชื่อของคนคนหนึ่งที่ เราต้องการที่จะ อภัยให้กับเขา อาจจะเป็นคู่สมรสของเราอาจจะเป็นลูกของเราเป็นเพื่อน เป็นพ่อแม่ เป็นใครก็ตามที่เรารู้สึกว่า เราโกรธเขาอะ เราเป็นผู้ถูกกระทำ ในวันนี้ เราเขียนชื่อของเขาลง แล้วเราก็อธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราว่าพระบิดาเจ้าข้า โปรดอภัยให้กับเขา ข้อที่2นะคะ มองดูที่กระดาษที่มีรายชื่อของคนคนนั้น นะคะ แล้วให้อภัยเขา นะ ข้อที่3ทำดีและรัก ต่อคนที่เขาที่เกลียดเรา นะคะ เราไม่ชอบหน้า ถึงเราไม่ชอบเขา เราไม่ชอบหน้าเขา เขาไม่ชอบเราแต่การที่เราจะ ตอบโต้กับคนเหล่านั้น เราได้รับความรักจากพระเจ้าไม่ใช่หรือ พระเจ้าต้องการที่จะให้เราส่งต่อความรักและการอภัยไม่ใช่หรือ เวลานี้อยากจะให้พี่น้องทุกๆคนที่เราจะให้อภัยกับผู้อื่นเหมือนดังที่พระเจ้าทรงให้อภัยกับเราค่ะ